นะ ได้เวลา
ในเวลาฮีโร่พี่
Welcome to Mercy, California, abandoned mining town and
Yep.
ยากชี้หาย
ยาก
ไป
จริงเว้ย
สัส
ไม่ต้องเล่นแล้วพี่ผมเข้ามาในร้านพี่แล้ว
<laughs>
พี่ออกไปเลยพี่
ก็ทำไอ้นี่เลยเดี๋ยวเอา น้ำมันไปไว้บนโบสถ์ฮะ
กำลังเดินไปเปิดประตูโบสถ์
ว้า
ไหนพี่ มีหกอันละ
ยากกว่าดอร้อยชั้นอีกวะ
ยากกว่าพี่ยากกว่าเยอะเลย
ยากกว่าเด ยากกว่าเยอะ เฮียดอมันเล่นคนเดียวไอ้เฮียนี่เล่นเป็นทีม
<laughs> จริง
เกมเฮียที่มันเล่นเป็นทีมแม่งยากเสมอไอ้สัส อีขยับเก็บเฮียอะไร
แต่เรามีทีมเวิร์กนะพี่
จริงว่าทีมเวิร์กเรา
เจ๋ง
ก็เล่นกันมา 3 รอบ4
จริง
รอบทีมเวิร์กเรามันดีจัด
แบงค์เกิด
<laughs>
เกินเฮีย
Hmm.
เก็บกุญแจ sheriff ถังน้ำมันครบไหมครับพี่ก๊อฟ
ยังไม่ครบ
ขาดเท่าไหร่
ไม่ได้นับ
เนี่ยผมมาถึงแล้ว
ถ้ามึงรู้ได้ไงยังไม่ครบ
เห็นมันน้อยไง
เดี๋ยวผมนับให้ ถามว่ามี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ซาลูน
ขาดอันเดียวพี่
บล็อกเหมือง เหมืองคือที่ไหนอะ
หลังต้นคริสต์มาสเอ้ยไม่ใช่
ที่เหมืองอะ ซาลูน
จริง
กูได้ซาลูน
เคยถังน้ำมันครบแล้วพี่
ซาลูน ทะลุขวด
โรงแรม เฮ้ยไฟมันฉายที่ร้าน
เฮ้ยสลูนได้ อ่ะ
ร้านเสื้อผ้า
ไฟฉายร้านอะไรบ้าง
ร้านเสื้อผ้า
saloon
เดี๋ยวกูได้
clothing
อะไรมากูได้โรงแรม
saloon clothing ที่ฉายไฟตอนนี้
กล่องโรงแรมไปไหนข้างบนปะ
กูได้กุญแจอะไรบ้างวะขอดูก่อน
Saloon clothing
โซเล โซเลอยู่ไหนวะ
แล้วก็แบงค์ครับพี่ก๊อฟแบงค์
saloon clothing อย่ายิงกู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 พี่ชาย
<laughs> เฮ้ยนี่ไง
มึงเดินมึงหิวเหล้าจัดอะไอ้เหี้ยน่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
saloon clothing แบงค์ ไอ้
แล้วก็ร้านเหมือนร้าน
ที่เจอ รู้เหรอ
storage ครับพี่ storage
สเล
ผมจุด ไฟแช็กแล้ว
saloon clothing แบงค์สตเล
เกิดมีวะ อ๋อโอเค
มี
นี่แหละ ครบสี่แรก
สีแรก
โอเค
โรงแรมมีไม้ขีดกับ กล่องพยาบาล
เสร็จแล้ว ซาลูนเรียบร้อย
เหลือ clothing ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
เดินหยิบของลงไปให้ ใช่เหรอ clothing เหลือ clothing กับแบงค์ ที่เรืองแสงใช่ปะ
ใช่ครับ
เหมืองอยู่ตรงไหนนะ
เดี๋ยว ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ตรงต้นคริสต์มาสพาไปเหมืองหน่อยดิ
ถ้าพูดเดี๋ยวกูหาด้วยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะข้างบนมันเก็บของ
ทางไปมันจะเรืองแสงอ่ะ อ้าวไม่เรืองว่ะรอบนี้ในตรงกู หากล่องหานี่กล่องอยู่นี่
เฮ้ยผมได้กุญแจ
Nice.
ระวัง
โค้ดแล้ว เดี๋ยวผมเอาโค้ดไปให้นะครับทุกคน
มีขีดปะ
กูไม่มี
ไม้ขีดในโรงแรมอะ
เดี๋ยวสมุดไปวางข้างบนก่อน มันมี10ที่เราเจอกุญแจกี่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจอกุญแจครบ10แล้ว
เก็บอะไรบ้างที่ต้องไปดูที่แบงก์ก่อน
เกิดพาไป sheriff หน่อยดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวนึงนะขอเอาสมุดก่อน
มีไหน เดี๋ยว
จะได้ไปเปิดกล่องไว้ให้
เขาอยู่หน้าห้อง เขาอยู่หน้าบ้านเชลิฟเนี่ย
หน้าบ้าน sheriff โอเค
ฟังสมุด30แล้วปล่อยพรุ่งนี้คืน
ที่เหมืองมีครบแล้ว
มาดิไม่มันเอาอะไรมึงได้หรอ
ไม้ขีดกับ
โอ้ได้กุญแจกุญแจเอามาเปิดกล่องไว้
อ๋อ
สวย
ก่อนนะ
มานี่มานี่กล่องมันเปิดที่นี่มานี่
ไอ้ถังน้ำมันครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
What the hell แล้วก็หนังสือลงไปวางเลยไหม
เหลืออะไรอะ
ข้างล่าง
เอ้ยทำไมในแบงค์ ใครมีกุญแจแบงค์อะ
พี่กุญแจแบงค์
ไม่มี
เอามา
อยู่ที่พี่พี่พาโอ
ใครมีใครมีกุญแจคอกม้าไหม
มาดูชาเลฟอยู่
คอกม้าไม่มีหนังสือ
เดี๋ยว
นะ
เข้ามากูเดี๋ยวไป
พี่กำลังเอาชาลิฟไปวาง
โอ้ย
คอกมา คอกมาอยู่หลังต้นคริสต์มาส ทำไมรอบนี้มันปิดไฟหมดวะ กูเล่นหมดได้ไหมอ่ะ
พี่มาแบงค์ละ
ยังไม่เผาอ่ะพี่
เอาลงไปเปิด
ยังไม่ activate
กล่องสมุดมันอยู่ไหนพี่ยังหาไม่เจอเลย
ด้าน ด้านนี้พี่ครับด้านนี้ที่ผม
พิมพ์ด้วยดิเคลียร์
อะไรนะ สเตโร เคลียร์
เคลียร์
เศษเซียน
โค้ติ้งเคลียร์
ตอเลตซาลูน
แล้วก็ อันนี้ไปแปะใหม่
เสร็จสี่อันแล้วเหรอ
เซียนละ
ก็ต้องเผาเพิ่มอีกสองใช่ไหม
จะเสียละ ใช่เดี๋ยวต้องมาเผาเพิ่มอีกสอง แล้วก็หาสี่อันสุดท้าย
มา ไปเล่มหนึ่งหายไปไหนวะ
สองอัน
อยู่ที่พี่เอิร์ธนะ
อ๋ออยู่ที่เพื่อน
พี่ครบละ
งั้นก็เผาเลย
นี่มันวนอยู่แถวนี้พอดีเลย
ใช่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 
นี่อ่ะ เฮ้ยเผาโจ เฮลเย่
เปิดประตูให้ด้วยสโลว์ได้ประมาณสัก 0.00000วิ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟทำเลยพี่ผมสโลว์ให้
เออมึงทำเลย
มันยื้อได้หลายรอบนะลองยื้อดิ
เอามันลงไปหา
เหมือนต้องรอมันวิ่งก่อนด้วยถ้ามันวิ่งนานนะตามันจะหายแดงที่ผมรู้สึก
มันต้องไปล่อไกลๆหน่อย
เออ
มันอาจจะต้องไปล่อไกลๆ
ถ้ามันล่อในโบสถ์ยังไงก็ไม่ทัน
นี่มันอาจจะไม่เหมาะ
ไปโดดลงในรูที่นั่นนะ
กระโดดลงไปรูข้างล่างแล้วอ่ะตอนนี้
ตัวมันโง่
เฮ้ย
มันจุดไฟรอหนังสือมาวางได้ปะ
ได้พี่
ได้ ไกลเล่มที่7ที่กูเผาไปไงกูไม่รู้ว่าจุดไฟรอได้กูแค่จะเอาหนังสือวางเผาเลย
เออ
เอ้ยมากัดกูทำเสร็จละ
เกา กาว
จุดไฟรอเล่มห้าละ
ไม่ใช่ sheriff อะ
มาเลยพี่
กูรออยู่ตรง sheriff
ไป
อ่ะ
มันไม่เรืองแสง
ย้ำ
อันนี้คือที่ก๊อปพิมพ์มาคืออะไรที่ก๊อปพิมพ์
นี่มันแดกใครไปยังอ่ะ
คือเผาแล้วเผา
มาคือเสร็จแล้วเหรอ
อ่าน sheriff ไป
แล้ว
คือที่เผาแล้ว
อ๋อเหรอ
ที่กูพิมพ์มาคือที่เผาแล้ว
ตอนนี้เผาไปห้าเหรอ
เผาสี่
เผาสี่สี่สี่เผาไปสี่
กำลัง
เอ้ยทำไมบ้านนี้ไม่มีไม้ขีดมาจุด
Hotel
ให้มันจิกกู
ผมต้องการไม้ขีด
สี่ห้า
ผมเจอไม้ขีดแล้ว
ไอ้กอบที่มึงอยู่เมื่อกี้คืออะไรนะ โรงแรมเหรอ
แป๊บนึงนะ ห้องม้าคือ stable พี่
กูได้สมุดแล้ว
เอ๊ะ ทำไม General Store มันไม่มีที่กล่องอะพี่ อ๋อเจอกล่องละ
อุ้ยชิบหายกูเผลอไปเผา
<laughs>
โอ้พี่ผมเอาอีกเล่มมาผมเอาอีกเล่มมา
ยังขาดอะไรอีกปะ
ผมเผาอีกเล่มเลยนะ เผาเลยนะ
ยังขาดอะไรอีกปะ
มันเผาได้เลยใช่ไหม
กูเกิดมาละ
เออเผาเลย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  เผาเลยเดี๋ยวกูไปช่วยประกอบ
เอ๊ะเรายังไม่เจอ General Store อ๋อ
กูอยู่ไหนเนี่ย
เกิดมีกุญแจ General
General Store โอ้ยเหี้ย
ใช่ เดี๋ยวก็มาตรงคอกม้า
กู อยู่เลยคอกม้าไปก็อยู่ก่อนคอกม้าเพียหลัง ต้องชุบละทุกคนต้องชุบละ
เดี๋ยวผมไปชุบให้พี่
ต้องชุบต้องมาชุบต้องมาชุบต้องมาชุบ
ล้มสองตอนนี้ล้มสอง
ผมชุบพี่ก๊อฟก่อน
กำลังไปกำลังไป
เขาผีหลัง เฮ้ยเรามาฉีดให้
เอ๊ะ
ยี่กูยังไม่ได้เปิด General Store เหรอ
มาไปชุบ
กู
ใช่ยัง
มี กล่องพยาบาลไหนใครจะ
เอ้ ย
เฮ้ยผีอยู่ห้องผีกำลังเดินไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาคอกม้าเกิด
ต้นคริสต์มาสนะ
General Store มันอยู่ที่ไหนวะ
มาคอกม้ามาคอกม้าต้นคริสต์มาส
อ๋ออยู่ตรงนั้นอยู่แถวคอกม้าใช่ปะ
ใช่
เนี่ยตรงที่เพียรล้มแล้วล่ะเดี๋ยวผม เจอเขาล้มอยู่นะเขาเกิดมาแล้ว มาชุบ
อ๋อ อุ้ยทำไมกระจกแตกเลยอะ
ชุบแล้วเดี๋ยวกูลำเลย
ผมปิดประตูไว้ให้ก่อน
นี่สมุดอยู่นี่สมุดอยู่นี่ เพียรเพียร
เออโอเค
ไม่ผมไปที่อื่นแล้ว
ตั้งอีกแล้วไอ้เหี้ย
ข้างเด็ก อ่ะเท่ากับว่า
กูได้ sheriff แล้วแป๊บนึงหนังสืออะ
ผีไล่ผมอยู่ ตรงทางขึ้นโบสถ์
ในตอนนี้ที่เคลียร์นะ แต่ว่าเหลือ hotel
ได้หนังสือละ sheriff
กูโดนแดกอีกละ แล้วก็ sheriff ก็เคลียร์
ก็เอาหนังสือไปวางบนโบสถ์ก่อน
โอ้โหเฮ้ยโดนผีแดกตายสัตว์ เดี๋ยวกูคานไป คานลงไปข้างล่าง
เออก็เข้าลงมาดีกว่าเดี๋ยวหา med kit ให้
ตาย
เอ้ยแต่ผมชุบพี่ก๊อฟก่อนดีกว่า
ฉันกลับมาแล้ว
พี่ก๊อฟแถวนี้มีไหมพี่
ว่ากูล้ม
เฮ้ยชิบหาย
ไม่เจอพี่ไม่เห็นอะไรเลยแถวนี้
เอาหนังสือไป
โอ้โอ้
กลางถนนกลางถนน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมเห็นแล้ว
หลังโอ๊ค
ผีถือหนังสืออยู่บนโบสถ์
โอ้ ยผีมันก็เห็นผมเหมือนกันโอ้ย พี่ก๊อฟช่วยผมด้วยพี่ก๊อฟ
เขาจะโดนแดก เขาจะโดนแดก
พี่ก๊อฟอีกนิดเดียวพี่ก๊อฟแข็งไว้เออ
เขามึงน่าจะตายแล้วใช่ไหม แล้วไอ้เหี้ยนี่มันโกรธ
<laughs> หนีไปพี่ก๊อฟหนีไป
มันวิ่งไปที่อื่นวิ่งไปที่อื่น
เออมันวิ่งไปคอกม้า
มันวิ่งไปทางอื่นครับ
มันวิ่งไปคอกม้าพี่ก๊อฟ ชุบได้ชุบได้ ต้องผมมีที่ชุบเลย
โอ๊กอยู่ตรงนี้แหละมียา
ตรงพี่มีที่ชุบเหมือนกัน
เอ้า ก็
น่าจะได้หลีไอ้เหี้ย
ยืนนิ่ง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 
อยู่ทรงละ
ชุบ
ยืนนิ่งโอเค
ปุ๊บอีกคนล้มชุบปุ๊บอีกคนล้ม
ไอ้แก่นี่มันโหดจังไอ้
โอ้ยมันวิ่งมาเกินมันวิ่งมา
มันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมา
ถอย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  โอ้ยบังบังบัง เฉย
ผมล้มอยู่บนโบสถ์
ข้างหลัง
ภาษากูอยากจะบอกว่า
ตามพี่เอิร์ธ
เกิน
ทุกคนล้มกันหมด
เรียบร้อย พี่ก๊อฟ
กูมายืนชมวิวอยู่ชั้นสองแล้วกัน
<laughs> เลือกจุดตายนะ
โอ๊คหันมามองพี่
โอ้ย เหี้ย
ไหนพี่ก๊อฟอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างหลัง
กูอยู่บนบาร์ชั้นสองอยู่ตรงขอบบาร์เลย กูอยากโดดลงไปละ
อยู่ข้างหลังโอ๊กอะหลังโอ๊กหลังโอ๊ก ข้างบนนะแงนไว้
เอ้ยพี่ก๊อฟ
เออ
เอ้ยพี่ก๊อฟฝั่งบ้าน sheriff มีพี่ตรงข้ามบ้านพี่ก๊อฟอะมีจุ๊บ ชั้นสองพี่ เดี๋ยวผมคานเข้าไป
ชั้นสองเหรอโอ๊ค คานตามมานะชั้นสองมันไม่ได้ขึ้นทางนี้นี่ไอ้เหี้ย
ชั้นสองขึ้นข้างหลังปะ
อ้าวเชี่ย
ถ้าได้ยินเสียงคำนั้นเอ้ยนี่ไงต้อง อันนี้มีที่ชม
พี่ก๊อฟ โอ้ยข้างหลังพี่ก๊อฟมีพี่
ต้องต้นคริสต์มาสมีที่ชมโอเคจบละ ช่างแล้วเว้ย
ถ้ามันวิ่ง
สุดท้ายละ
ไม่ต้องห่วง
ไปที่อื่นก็ยังไม่จบหรอก
เดี๋ยวฮีโร่จัดให้
จริง
กูอยู่ตรงที่ชบอะตรงต้นคริสต์มาส
ได้
มันวิ่งไปละ มันวิ่งไปเหมือง มันวิ่งเข้าบ้านมั่ว
<laughs> วิ่งไปหาไอ้ก๊อฟนี่ไง
มันเข้าบ้านม่วงมันเข้าบ้านม่วง
เฮ้ยผมต้องรีบหาที่ชุบก่อนวะ
อยู่ตรงพี่เอิร์ธเลย
กูมีที่ชุบอยู่ตรงโบสถ์แล้วกูก็ตายตรงที่ชุบเนี่ย
อยู่ตรงต้นคริสต์มาส
เอาผีก่อนเอาผีก่อนครับโอเค มามามา
เดี๋ยวผมไปช่วยไป
ผีในโบสถ์มันถือหนังสืออยู่กับ
กูไม่สนไอ้เหี้ย
มันเอาหนังสือไป
ช่างหัวแม่งก่อนเอาให้มึงขึ้นก่อนนะ
เรียบร้อยไปเนี่ย
ไฟฉายกูหลอดมันจะหมดแล้ว
พี่กูอยู่หน้าที่ชุบเลย กูอยู่หน้าที่ชุบเลย
ไอ้ก๊อฟกูขอโทษว่ะไอ้ก๊อฟ
พี่ดาบอกว่า
ก๊อฟกูขอโทษว่ะน้องชาย
ไปมึงต้องลุกขึ้นมานะเว้ย
ไอ้ก๊อฟ มึงทำอะไรเนี่ย แล้วกูจะทำยังไง
มึงวิ่งไปหาที่ชุบไหม
ไอ้เจ้ย
ชิบหายแล้ว
วิ่งไปช่วยคนต่อไป
โอ้
เอาวิ่งมาหากูกูมีที่ชุบแป๊บนึง
ที่ชุบอยู่กลางถนน
กูต้องจัดการไอ้เหี้ยผีตัวเหี้ยนี่ก่อน เฮ้ยแม่งลื้อไว้กว่านี้หน่อยดิเฮ้ยถ่ายไปดิ
เอ้ยไม่ผีมาเกิดผีมาเกิดผีมาข้างหลัง
มันผีมันก่อน
ไอ้ก๊อฟกูได้ที่ชุบละ
ไม่เป็นไรไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กตรงไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กชุบไปก๊อฟได้ก๊อฟไอ้โอ๊ก
ชุบพี่ได้
โอเคไป
ตรงไอ้นี่เลยตรงศพก๊อฟเมื่อกี้
โอเค
ให้มันสปอนเอ้ยมันเดินไปมันเดินลงมันเดินลง
เนี่ยนะ
โอเคพี่มาพี่ก๊อฟ
เฮ้ย
ยากจังไรเฮีย
เหี้ยนี่แค่วิ่งชุบเฉยๆไอ้สัตว์ยังไม่ได้ทำควยเพิ่มเลยไอ้เหี้ย
อยากไม่ทำคุยอะไรเพิ่มเลย
ไม่ แต่เมื่อกี้องได้หนังสือไอ้นี่มา General ไอ้ Weapon แต่ว่าผีมันเอาไปแล้ว
ตรงเอ้ยตรงผมผีอยู่ตรงผมเลยผีอยู่หน้าผมเลย
หายโดนยิง
อ้ายยา
ไอ้ไปวิ่งไอ้ไปคานไปหาที่ชุบ
ปัง
อยู่ตรงที่ชุบไว้อยู่ตรงที่ชุบไว้
เนี่ยผม อยู่ตรงที่ชุบเลย
เออ
ที่ชวูบเลย
เออ
ผีมันให้มันเล่ร่อนแถวนี้ไปหนังสืออะผมว่าไปชุบคนก่อนดีกว่า
กูก็อยู่ตรง
ล้มสอง
ผีข้าง ผีข้างผีข้าง อยู่ตรงที่ชุบกันหมดพวกกูอะแต่ผีก็อยู่ตรงกูด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้มีแฟนคลับเต็มหัวผมเลยแป๊บนึง
ใช่
พี่ก๊อฟถอยมาพี่
มันยิง
พี่ไม่น่ารอดแล้วอะโอ้
พี่ต้องรอด
<laughs> ไอ้โอ๊คไปวิ่งอ้อมบ้านมาโอ๊คไปวิ่งอ้อมบ้านมา
ไปออกไปได้แล้ว
รอดแล้ว
มันวิ่งมา
กูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้โอ๊คผีตามหลังมึงเต็มเลย
ไม่ใช่โอ๊กละโอ๊กอยู่ในนรกละ
เดี๋ยวกูหันหลังไปยิงผีนะ
ไอ้ก๊อฟ โอเคไอ้ก๊อฟนี่ตรงนี้ ช่วยกันฉีดผีก่อน
พอได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยกู ฉีดไฟฉายหมด
โอเคเอาใหม่ reset reset reset
โอเค
รีเซ็ตรีเซ็ต
โจ้ไม่ได้ชุบปะ
เขาเอ้ยอยู่กลางถนนนะพี่
อันนี้ถังน้ำมันโอ๊ค
พี่ต้อง
เฮ้ยกูเจอที่ชุบกูเจอที่ชุบกูมีชุบกูมีชุบ
มาชุบผมหน่อย
เราทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้างเนี่ยกูลืมไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมติดบั๊ก ผมติดบั๊ก
รถใครอีกแล้วรถใครอีกแล้ว
ขึ้นโบสถ์
มัน
เอาอะไร
เร็วขึ้นโบสถ์
ข้าง
เหี้ย
เร็ว
พี่ก ก๊อฟมันข้าง
เอาไรเหี้ยไม่รอไรสัตว์
เผาเถอะเอาจริงๆอะเล่ม7กับเล่ม8ละ งั้นเดี๋ยวไปเล่นเล่ม9เล่ม10เอาดีกว่าผมว่า
ตายวะกูน่าจะตายวะ มัน
เว้ยแม่งเอาไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ
กูเผาไม่ได้ผีแม่งเต็มตัวหัวกูเลยไอ้เหี้ย
ผีแม่งเป็นยุงเลย
reset มา reset reset
<laughs>
ตอนเนี้ยยาชุบน่าจะหมด map เลยครับ reset ไป
ยาชุบเกิดไม่ทันไอ้เหี้ย
เออยาชุบกันไม่ทันว่ามึงตายบ่อยเกินไอ้เหี้ย
โอ้กูก็ไม่รอดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องถือแล้วไอ้เหี้ยหนังสืออะมึงวางหนังสือมาแดกกูนี่มาไม่ต้องหนีกูด้วย
แม่งแดกไม่เลิกเลย
เฮ้ยพี่ยิงผมเลยพี่มองหน้าผม เออยิง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเร็วๆดิวะไอ้เหี้ยเร็วๆดิวะขอกูขอละ
เหมืองก็ยังไม่ได้เผาเลย
หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ
ทำไมวิ่งได้แย่วะ
อันนี้ยืนอันนี้อยู่ตรงพิชิชมปะเนี่ย ไปเอ้าเหี้ยเอ้ย
ไม่ นี่แหละ เพิ่งเกิด <laughs> เพิ่งเกิดเลย
เสร็จแล้วพี่ผมล้มละ
ที่ชุบอยู่ไหนวะ
ปะ เราไม่ต้องชุบเถอะ ว่าเราไปเริ่มใหม่
แล้ว ว่า มันก็จะเหมือนเดิมไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยกูเจอที่ชุบแล้ว
ได้เว้ยเริ่มใหม่มันจะง่ายกว่าเดิม
จริงเหรอวะ ตาแรกเราเหลือเล่มเดียวตาที่สองเหลือสามเล่มตานี้เหลือสี่ แล้วตาหน้าเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เกิร์ดไม่
เดี๋ยว ลองเผาเล่ม
เมื่อกี้หน้าประตูมีสามเล่มเกิร์ดขาดเล่มหนึ่งมะหรือเล่มหนึ่งอยู่ที่เผา
ไม่มัน มันอยู่ที่เผา
เผาก็ครบแล้วนี่
ครบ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 
ถ้ากูวิ่งชุบกันเล่นกันมาตั้งนานนะเฮีย
ผีมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยไม่มัน
เฮ้ยแล้วมันอยู่ข้างในเลยไอ้เหี้ย
วิ่ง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 เอ้ยไปวิ่งวิ่งวิ่งไปหาที่ชุบ
จุกจุกก่อนจุกก่อน
ไอ้ก๊อฟอยู่ตรงที่ชุบปะ
ไม่อยู่
ผมอยู่ตรงที่ชุบแต่อยู่ชั้นสองนะ
เออ พี่หวังว่าการไปชุบมึงจะมีประโยชน์ไอ้ไป กูเข้าไปละ
พี่ไป
เดี๋ยวไปชุบไปก่อน
พี่หรือพี่มาเอาที่ชุบผมไปชุบไปก๊อฟ
โอ้ยเหี้ยโคตรเสียเวลา
ผมกำลังคลานลงไปที่ชุบ
มีผีไหมแถวเนี้ย
ผมตอนนั้นผมจำได้ว่าผมตายแถวบันไดอะมีที่ชุบอยู่ แปลกแปลกแปลก
เดี๋ยวช่วยส่องผี
โอเค
แปลกแปลกโอ้ย
ผีเพิ่งวิ่งสวนพี่ออกไป
เออ
ตอนนี้เหลืออะไร
เหลือพี่
เดี๋ยวเผา
เหลือมึงละ
เหลือเผางั้นขึ้นไปเผาเลยนะ
เดี๋ยว เออไปขึ้นไปเผาไป
ขึ้นไปเลยพี่ ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่าผีมันอยู่ตรงทางขึ้น
เอากูอยู่ตรงที่ชุบละ
เอาไปอยู่ด้วย
กูไป
ใต้ดินเหรอใต้ดินธนาคารใช่ปะใต้ดินธนาคารใช่ปะ
ใช่ใต้ดิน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 ใช่ไหม
ใต้ดินไหมโอเคลองไปลองวิ่งไป
บันไดอยู่ตรงเคาน์เตอร์
ไปยุ่งกับกู ไปยุ่งกับกู
เฮ้ย
เดินเข้าเคาน์เตอร์มาแล้วลงบันได
ไปยุ่งกับกูไปยุ่งกับกู
เฮ้ยกูไฟฉายหมด
ถึงละ ลุกดิเฮีย
ไอ้แบงค์ไอ้ไปเป็นไงบ้างขึ้นไปโบสถ์กันเลยดีกว่าไป
กำลังขึ้นไปโบสถ์ผีสามตัวเดินตามกูอยู่เนี่ย มีใครอยู่บนโบสถ์ไหมมีใคร ไม่มี
วิ่งสวนเลย
ผียังอยู่ข้างล่างพี่
จี้ให้มันตันจี้ให้มันตัน วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยมันตันแล้ววิ่งขึ้นบนเลย
เดี๋ยวพี่วิ่งสวนวิ่งสวนทางนี้
จุดไฟอยู่
เออจุดไปเลยไป ไอ้โอ๊คอะ
แต่หนังสืออยู่ไหนอะ
โอ๊กแตก สามคนเราต้องเผาแล้ว
ต้องเผากันไปเลย
เหลือสองคนต้องเผาแล้ว
เผากันเลยเผากันเลย มันเหลือแต่ถังน้ำมันอะ
ไม่หนังสือมันไหนอะ
มันโดนผีขโมย
พี่ผีถ้าหาไม่เจอก็อยู่กับผี ผีมันจะบินวนอยู่ใกล้หนังสือ เหลือเล่มเดียว เอาให้จบที่
ไปมาช่วยหน่อยไปมาช่วยหน่อยเร็ว
ไหน
เร็วออกมาจากโบสถ์ตรงเนี้ยเร็ว เร็ว เร็ว เฮ้ยนี่อยู่นี่โอ้โหเฮ้ยมันหมด ผู้ชายไม่ได้
มันวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อม
เอาเลย
มันวิ่งมั่วมันวิ่งมั่วอยู่มันวิ่งมั่ว
พี่วางเดียว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วพี่วางเดียว
เผาดิเผา
มันวิ่งมั่วมันกำลังวิ่งขึ้นไปมันกำลังวิ่งขึ้นไป
มันวิ่งขึ้นไปแล้ว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวผมจุให้
ไปชีผีกูเผาไปชีผีกูเผาไปชีผีกูเผาขอร้อง
ให้ผมตายพี่เผาแล้วเผาเร็วเผาเร็ว ทันไหมพี่
ทันชนะ เฮ้ย เอาเลยครับ
งานการตายของผมมันมีประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับ
เป็นการเล่นที่ใช้ที่ชุบหมดแมปเลยพี่ก๊อฟ
กูสาห์ทอมแล้วเนี่ยยังกลับมาได้หรอเดียว
เออเฮีย
เกือบหลับแต่กลับมาได้
เย้
กูกลัวแบบผีแม่งแบบวิ่งมาคนละประตูที่กูมองอยู่มากเลย
ว่าจังหวะเมื่อกี้เราน่าจะวนเล่นกันอยู่ โดยที่ไม่รู้ว่าออกไปนั่งทำกันมาครบแล้ว
ครบแล้วแต่เรามานั่งชุบกันอยู่
โอ๊คนั่งวิ่งทำอยู่
มานั่งชุบกันอยู่
มีโอ๊คทำให้ไอโอ๊คทำให้อยู่
สองเล่มสุดท้ายโอ๊คนั่งวิ่งทำอยู่ตอนวิ่งชุบกัน
ใช่ใช่
เอลวิ่งจุดเห็นโอ๊คบ่นอยู่อันนี้ยังไม่ได้เผาเลยพี่
แล้วด่านต่อไปนั่นแหละ
เอ๊
ที่ไปสร้างตำนานเอาไว้
อันนี้กูขอด่านถัดไปกูขอไม่เล่นได้ปะกูไม่ชอบอ่ะกูกลัว
เดี๋ยวผมไปยกของก่อนแป๊บนึงพี่
ไม่
แต่เดี๋ยวกูเอาไปยกของให้แม่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ด่านต่อไปมึงก็ต้องแก้มือเลยไปทำเหี้ยไว้มึงอะ
ด่านนี้มึงมาเล่นแทนกู <laughs> ด่านไอ้เหี้ยด่านหมูอะ
คุณ
ไม่เอาไอ้เหี้ยข่วย
กูไม่ชอบด่านนั้นอะ
โคตรน่ากลัวเลยสัตว์นี่มึงแย่งกูเล่นด่านที่ไม่น่ากลัวแล้วก็ให้กูเล่นด่านที่กลัวนะ ด่านหมูน่ากลัวไปมึงลองก่อนลองก่อน
เอากูคนกูไม่ชอบจริง
ลองก่อนลองก่อน
ๆไม่เอา กูนั่งดูดีกว่า กูไม่อยากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
มึงก็อย่าทำให้มันซ้ำสิ
ตายบอกว่าถ้าตายก็คือตายไม่เอาน่าจะตาย ผมน่าจะตายว่ะแล้วก็เงียบแล้วก็ไม่พูดอะไรด้วย
มันไม่ได้พูดน่าจะด้วย มันไม่ก็มันไม่ได้พูดว่าน่าจะตายมันบอกว่ากูตายว่ะอย่างนี้เลยเออผมตายว่ะ
ผมตายว่ะ
ไอ้สัส
ไม่เอาไม่เอาผมตายว่ะ
ไม่กูจะหลงทางในดงหมูอยู่
โอเคโอเคเนี่ยมึงก็แก้มือซะ
อย่าเมานะ
ไม่ได้กู motion sickness แล้ว
กลัว อีกตาไปไปถ้ามึงแพ้เดี๋ยวกูไปแทนเลย
ไม่ได้กูต้องเรียน ต้องเรียนหนังสือแล้ว
ไม่กูขอดูอีกตาจริงๆจริงๆกูจะพร้อมแล้วกูขอดูอีกตา อีควาย
โอ้ยอะไรเนี่ย
กอไปจี
เล่นดีวาว
เดี๋ยวพี่ต้องออกไปกินข้าวกับแม่วะ
โอ้ดีเลยพี่
ได้ได้โอเคพักก่อนก็ได้
เดี๋ยวค่อยพักก่อนแล้วกันเออ ติดไว้ก่อนอีกกี่ด่านวะเราเหลืออีกกี่ด่าน สี่ห้าหก
เหลืออีกสาม
หกด่าน อีกสามโอเค อยู่ถึงกี่โมงอ่ะไอ้ก็ว่าอยู่แล้วแต่ว่าไอ้จีอะอยู่ว่าดึกๆอ่ะ
ดึกขนาดไหนพี่
ผมอยู่ นี่ผมเล่นได้ทุกอันยกเว้นไอ้ด่านหมูนั่นน่ะให้ตี
เออไปก็ได้
ก็ 3-4 ทุ่ม3-4
เล่นหน่อยดิ
ทุ่มประมาณ3-4-5 ทุ่มประมาณนั้นเหมือนกันนะ
โอเคพี่
ไปกินชาบูเดี๋ยวกลับมา เหี้ยแดกชาบู3 วันติดของจริงว่ะ
เอาเรื่อง
สร้างกล้ามเนื้อ
อ้วน
perk หน้าสองอันไหนมันน่าใช้บ้างวะ
อ้วนไม่รู้อ้วนไงละ
ยังไม่ได้ซื้อเลยเฮ้ยกูไปเวลดีกว่า ไปเวล
เวลไปเวลยังไงอะอยากเวลเออไปเวลเดี๋ยว
เวลดันแรกไอ้ใบมาเวลมาเวลเก็บเบอร์